สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะเช้านี้วันที่ สิบสอง นะครับ วันที่ สิบสอง นะฮะ สิบสอง เดือนเก้า ปี หกแปด นะครับนี่ มาดูเลขวันนี้กันหน่อยนะ นี่ครับ สามสามแล้วก็ศูนย์นะครับ สามสามแล้วก็ศูนย์นะครับ เป็นสามสามแล้วก็ สามศูนย์นะครับ ไม่ถนัดอยู่ในรถ วิ่งรูดสามนะครับ อ่ะวิ่งรูดสามนะฮะ วันนี้ได้วิ่งรูดสามนะครับ ก็มาลองลุ้นดูนะครับเย็นนี้เลขไม่เยอะนะฮะ สามสามแล้วก็สามศูนย์นะครับวิ่งรูดสามนะครับ สามกับศูนย์ได้หมดนะครับ สามและศูนย์นะครับสองตัวนี้นะครับ เน้นเป็นเลขสามนะฮะ นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทุกนอยนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวผมทิ้งหน้าจอไว้สักครู่หนึ่งนะ โอเคครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ